<laughs> อ๋อเรียกได้ อ๋อสรุปคือมี lunatic cultist อยู่มันเรียกไม่ได้
บอกเลยมันอยู่ใกล้ให้มันมากไขสัตว์ แม่ยืนอยู่หัวโดยแต่นี่
อ่ะมาแล้ว เป็นก็ได้ เดี๋ยวนี้ อ้าว มันไล่อ่ะ โอ้เลเซอร์ <laughs> ไล่อยู่ วาร์ปกวนบอส ไม่แล้วมั้งเปลี่ยนใส่ หรือเปล่า โอ้เลเซอร์
โอ้ เออ จะหาได้ยังไง
ข้าจะไม่สนใจคุณ
ผลมันเอาเขาเลย เอาแล้ว
โอ้ ตาย
ตาย
ตาหน้าผากแตกแล้วเนี่ย
โอ้
เหลือหัวใจปะเนี่ย เหลือหัวใจบอสปะเนี่ย อ้าวเนื้อตาย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ไม่เอาไม่เจอ
เอ๋ออกจากรังใหม่ครับเนื้อแตกแล้ว มันก็ต้องไปสู้กันแล้วทีนี้ เหลือหัวใจมันจะแตกแล้ว มันจะแตกแล้ว โอ้ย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 อีกหกสาม สองหนึ่ง ตายไหม บอสตายไหม บอสตายเปล่าวะ
ค่ะ
เออเมียเบรกเลย เอ้า ทำไมเราตายตอนสุดท้ายกันเนี่ย
ท้าย
เอ๊ะแฟนแบกเลย เย่ตายตรงไหนเนี่ย ตายแถวนี้เหรอ อ๋อเนี่ยจะแล้วถึงบอส โอ้ ได้แฟนแบกว่ะ ที่แรกก็สู้ดีอยู่แต่เนื้อเนื้อแตกก่อนเลยไม่รอด เย่ <laughs> สงสารครับเหลือตั้งสองตัวคิดว่าจะได้สู้สองครั้งเอาที่ไหนได้ได้สู้ครั้งเดียวเว้ย จบสักที
เอา
จบสักที จบสักที ไหนสุ่มถุงจะได้อะไรเอ่ย ขอโทษกันกับ หนังสือเวท อยากได้ไอเทมเพิ่มมากกว่า แล้วก็ได้ดาวมาด้วยเย่ เย่ เย่ ได้อะไรอ่ะ อ๋อ อืมสัตว์เลี้ยง โยนมาทำไมสัตว์เลี้ยงซัมมอน อ๋อ โยนกลับไปแล้ว ตาคาทูลู อ๋อซัมมอนแสง เป็นเหมือนฟีลลิ่งเหมือนป้อมปืนอะแต่เป็นแสงโจมตี ได้อะไรอีก ขอเท่ากัน อันนั้นได้อยู่แล้วนี่ ปืนประตูวาร์ปน่ะพอเท่ากัน ฮะ อ่าใช่เครื่องรางกับหัวกับหาง เจ้าโค แล้วไม่ได้อาวุธมันเหรอ อาวุธของมูลบอสมูลลอดปกติมันได้อยู่แล้วนี่อันหนึ่ง เย้ ใช่เอาไปทำชุดสุดท้าย อ๋อได้หนังสือเหมือนกัน เอาแรกมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำชุดให้ ตกใจคิดว่าจะพอไม่พอเฉยต้องมาตีเพิ่มอีก นึกว่าในเรื่องนึกว่าในเรื่องมันขึ้นจบแล้วยังไม่ขึ้นไม่จบอีกเลยเนี่ย โอเค ปรับเรียบร้อย อืมโดยมีเราเป็นผู้นั้นสินะ มีเราเป็นผู้ปราบบอส ฝากแบกด้วย พร้อมยัง ฮะ ลูนาติกเกิดหรอ เสียงลูนาติก
เมียนแล้วเสือสองตัวแล้ว
แล้วเราก็เรียกไม่ได้นี่ต้องข้ามต้องตีมันให้ตายก่อน แล้วก็บินไปให้ไกลที่นี่
หายแล้วใช่ไหม
บินเลยบินออกไปเลย เดี๋ยวบอสมันก็ไม่ไล่เองอะ โหนี่โดนบอสตีเนี่ย พวกมันตามวะ อะไรเดี๋ยวออกเขตก็น่าจะหาย เฮ้ย มันตามไม่เลิกเลยเหรอไม่เป็นไรบินไปเรื่อยแล้วกดวาร์ปนะ กดวาร์ปกลับแล้วกดวาร์ปกลับบ้านมันก็จะหาย หายแล้วของเขาหายไปแล้ว โอเค <laughs> ลากไปให้ไกลๆนิวเนิร์ดยัง ลากมันไปไกลๆ <laughs> พร้อมแล้วบอกนะ อืม เพราะเขาก็ใส่ชุดเดิมเขายังไม่มีชุด เอาแล้วนะ ตื้อตื้อตื้อทิปที่มูล มาแล้ว ตีวะวางอาวุธใหม่เลยเหรอ พยายามรักษาไม่ให้มันตายนะ เป็นไปได้อยากโฟกัสตายเจ้าผักมันก่อนเพราะตายเจ้าผักมันแรงสุดแบบ โอ้ยเกือบแตก ไม่ไงไม่ไงไปตรงนั้นนะ อ๋อ มันไล่อยู่แล้วใช่ไหม
ไอ้คือ
อ๋อ
ว่าตาใส่ไม่ทัน อ๋อแล้วแต่
แล้วบอสมันมืดทำไม แล้วบอสมันมืด
เขาไม่ฟัง
คอมคอมมันแน่ เหลือเหลือหัวใจ เหลือหัวใจมัน สี่ เออแตกเลย ไม่มันเลยทุกคน เออแตก
เดี๋ยว
โอ้หลุมศพ โอ้ยได้ปืนของตัวมาว่ะ ได้ปืนสายตัวมากับของเขา อืม อันนี้ของอันนี้ปืนของตัวนะสายตัว
อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างบนไอ้ตรงนี้
อ๋อ
นี่ได้ปืนได้ปืนของตัวแล้วก็ได้ของสายเข้ามาด้วย ลาสพิซึม
มันคืออะไร
โยโย่ ใช่โยโย่ เย่ได้ดาบอันนั้นนะดาบดาโตะ แต่ยังขาดเหนียวมือ
มันคือลูกกระสุนอะไร
ปกติกระสุนธรรมดาหรือเปล่า
ไม่ลูกกระสุนเขียวยังไม่ใช้ไม่ได้ ศูนย์
ไม่เป็นกระสุนระเบิดมั้งมันเพราะมันยิงติดตามได้ อะไรแร่เหรอ ที ไม่ไม่รู้จะพอหรือเปล่าต้องไปดู อืมในสุดก็ทับเซตมันมาเรียบร้อย ชุดจบเกมของเรา ได้เวลาเอา relic ไปวางแล้ว relic ชิ้นสุดท้าย relic ชิ้นสุดท้าย ในบรรดา relic ทั้งหมดที่เราสะสม วางข้ามแล้วกันนะ หรือว่าไม่ไม่ข้ามดีวะไม่ข้ามไปก่อนแล้วกันก็ตรงนี้เอาไว้ใส่ของเสาแต่เสาไม่มีก็ถือว่าเจ้าไปปุ๊บ เย่ <laughs> ทั้งหมดเรียบร้อย ภารกิจการเอาชีวิตรอดของเราจบแล้ว เหลือแค่ฟาร์มของที่เหลือใช่ไหม จบไปสักที